ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระชัยวัฒน์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับความนิยมและมีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง สำหรับในประเทศไทยนั้นไม่มีหลักฐานว่าการสร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์นั้นสร้างมาตั้งแต่เมื่อใด บ้างก็ว่ามามีก่อนยุค รัตนโกสินทร์บ้างก็ว่ามาจากสมัยกรุงศรีอยุธยา บ้างก็ว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย พระกิ่งพระชัยวัฒน์อันเป็นนามเรียกพระหล่อโลหะขนาดเล็กที่เขย่าแล้วมีเสียงซึ่งปัจจุบันพบเห็นบูชากันได้ไม่ยากนัก พระกิ่งพระชัยวัฒน์อันลือเรื่องของประเทศไทยนั้นจากจุดเริ่มต้นแห่งเดียวและได้แยกแตก สายออกเป็นพระ กันหลายวัดหลายสำนัก ที่โด่งดังก็คือวัดบวรนิเวศวิหาร วัดจักรวรรดิราชาวาสหรือวัดสามปื้น วัดสุทัศน์เทพวราราม โดยรูปแบบองค์พระกิ่งพระชัยวัฒน์ มาตรฐานนั้นมีพุทธลักษณะประทับนั่งบนกลีบบัวคว่ำบัวหงาย มีทั้งปางมารวิชัยและปางสมาธิ และนี่ก็คือ9อันดับพระชัยวัฒน์ ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ได้รับความนิยมมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ในชุดที่2อันดับที่9พระชัยวัฒน์หลวงพ่อแจ่มวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 ในปีพ.ศ. 2498 หลวงพ่อแจ่มต้องการหาทุนทรัพย์มาสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ยังขาดปัจจัยอยู่มาก จึงได้สร้างพระชัยวัฒน์ขึ้นในวัดเพื่อสมนาคุณแก่ผู้ที่สละทรัพย์สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมเพื่อจะได้ทุนนำมาสร้างให้สำเร็จ หลวงพ่อได้อดทนภาคเพียรลงอักขระเลขยันต์ต่างๆลงในแผ่นทองแดงเป็นจำนวนมาก และยังได้นำแผ่นทองแดงไปถวายให้พระเกจิอาจารย์ที่เก่งๆอีกหลายท่านในสมัยนั้นให้ช่วยลงอักขระเลขยันต์สมทบอีกมากมายหลายองค์ หลวงพ่อได้จ้างช่างจากโรงหล่อแถวบ้านช่างหล่อธนบุรีมาปั้นหุ่นเทียนให้ ท่านพิจารณาคั้นได้ที่แล้ว ก็ให้ช่างถอดหุ่นเทียนเข้าช่อช่อละ10 องค์แล้วจึงเททองหล่อ โดยท่านได้นำปัจจัยที่ได้รับการถวายจากญาติโยมแบ่งมาซื้อทองคำ รวมกับทองคำที่ชาวบ้านนำมาถวายเพื่อนำมาผสมในเบ้าหล่อหลอม โดยท่านว่า มีทองคำผสมอยู่ในเนื้อจะเป็นมงคล เพราะทองคำตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็ยังเป็นทองคำโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปในสมัยนั้น นั่งปลุกเสก จนกระทั่งโลหะเย็นลงเป็นเวลาถึง8ชั่วโมงจึงได้ประพรมน้ำมนต์ เป็นอันเสร็จพิธีเมื่อพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้ว ช่างได้ทุบเบ้านำพระชัยวัฒน์ออกมาตัดจากช่อ ตกแต่งอีกเล็กน้อยหลวงพ่อแจ่มได้นำ พระมาถวายให้กับพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธีรูปละ1องค์แล้วจึงนำไปให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมงานในวันนั้นได้ทำบุญเช่าบูชาเป็นจำนวน 1,000 องค์ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์หลวงพ่อแจ่มวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ ปี 2498 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 8 พระชัยวัฒน์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมวัดอาวุธกรุงเทพมหานคร พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2496 ในบรรดาวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนที่เรารู้จักกันไม่ใช่ว่าจะมีแต่การสร้างแต่พระเนื้อผงเนื้อดินอย่างเดียวคือพระพุทโธน้อยแต่มีการจัดสร้างด้วยเนื้อโลหะด้วย เนื่องจากปีพ.ศ. 2496 คุณแม่บุญเรือนท่านรับภาระเป็นประธานในการจัดสร้าง พระพุทโธภาสชินราชจอมมุนีหรือหลวงพ่อพุทโธใหญ่ พระประธานอุโบสถวัดสารนาถจังหวัดระยอง เมื่อพิธีการหล่อเสร็จสิ้นแล้วได้มีการนำเศษทองชนวนที่เหลือจากการหล่อพระประธานมาจัดสร้างพระชัยวัฒน์พุทโธน้อยขึ้น โดยมีเคล็ดที่ว่าผู้บูชาจะได้อุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ ในการจัดสร้างครั้งนี้มีการสร้างขึ้น2พิมพ์ก็คือพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ โดยจุดสังเกตก็คือพิมพ์เล็กด้านหลังองค์พระช่วงฐานจะมีปุ่มกลม4ปุ่มนูนขึ้นมา พิมพ์ใหญ่ด้านหลังองค์พระช่วงฐานจะมีรูปวงกลมลึกลงไปในเนื้อ4วง เนื้อที่มีการจัดสร้างมีด้วยกัน2เนื้อก็คือเนื้อทองเหลืององค์พระจะออกสีทอง พระเนื้อนี้สำหรับแจกบุคคลทั่วไป เนื้อเมฆพัดองค์พระจะออกสีดำเงา สร้างจากชนวนที่เหลือกับโลหะสำคัญหลายชนิด พิมพ์ทรงจะคมชัดงดงามมากจำนวนการสร้างน้อยกว่าเนื้อทองเหลือง เพราะพระเนื้อนี้สำหรับแจกกรรมการลูกศิษย์ใกล้ชิดและผู้หลักผู้ใหญ่ พระชัยวัฒน์พิมพ์นี้ได้เข้าพิธีสมโภชปลุกเสกพร้อมพระพุทโธภาสชินราชจอมมุนีหรือหลวงพ่อพุทโธใหญ่ที่วัดสัมพันธวงศ์ครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2496 นั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม วัดอาวุธกรุงเทพมหานครปี 2496 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 พระชัยวัฒน์รุ่นแรกหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพลัง จังหวัดนนทบุรี พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2485 พระชัยวัฒน์รุ่นแรกหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพลัง พิมพ์หม้อน้ำมนต์ปี 2485 พระชัยวัฒน์พิมพ์นี้นับเป็นพิมพ์นิยมสุดของพระชัยวัฒน์หลวงพ่อแฉ่ง พระชัยวัฒน์เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ใช้จะมีแต่ชัยชนะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน อีกหนึ่งเป็นพระที่มี คนที่มีชื่อเสียงนิยมใช้กันอย่างมาก หากกล่าวถึงพระสงฆ์ผู้แตกฉานทางเวทวิทยาคมในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อเจ้าอธิการแฉ่งศิลปัญญา วัดศรีรัตนารามหรือวัดบางพัง ท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ มากครูบาอาจารย์ ท่านก็เยอะสมัยก่อนอาจารย์ใดเข้มขลัง หลวงพ่อแฉ่งท่านจะไปขอเรียนวิชาด้วยแทบทั้งสิ้น จากเหนือจรดใต้จากตะวันออกสู่ตะวันตก แม้นวิชาในสายเขาอ้อหลวงพ่อแฉ่งยังได้เรียนรู้มา ด้วยตำราหลายอย่างของท่านตรงกับตำราสายเขาอ้อนั่นเอง ว่ากันว่าในงานไหว้ครูปีหนึ่งมีศิษย์ของหลวงพ่อซึ่งเป็นชายหนุ่มข้างวัด ได้รับการลงกระหม่อมป้อนน้ำมันงาแล้วขณะเดินทางกลับบ้าน โดนคู่อริดักรอ เข้าทำร้าย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแฉ่งโดนนักเลงหมาหมู่รุมกินโต๊ะ ปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามทั้งแทงทั้งฟันก็ไม่เข้าเลย สุดท้ายโดนตีหัวด้วยคมแฝกทรุดลงแต่ไม่สลบ พอดีชาวบ้านมาเห็นเข้าก็ ฝ่ายตรงข้ามก็พากันหนี สุดท้ายเมื่อตรวจดูก็ไม่ปรากฏว่ามีเลือดให้เห็นเลย เรื่องนี้ลือไปไวเหมือนไฟลามทุ่งไม่นานชายหนุ่มย่านปากเกร็ดต่างพากันมาฝากตัวเป็นศิษย์ท่านมากมาย ชื่อเสียงของหลวงพ่อแฉ่งเริ่มโด่งดังมานับตั้งแต่นั้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์รุ่นแรกหลวงพ่อแข่งวัดบางพัง จังหวัดนนทบุรีปี 2485 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 พระชัยวัฒน์หรือพระกิ่งน้อยวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2484 วัดชนะสงครามหรือวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร เป็นวัดเก่าแก่แต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเรียกกันว่าวัดกลางนา ในสมัยกรุงธนบุรีเปลี่ยนชื่อเป็นวัดตองปุ ซึ่งสันนิษฐานว่าเลียนแบบชื่อวัดของพระสงฆ์รามัญในสมัยอยุธยา ชื่อวัดชนะสงครามนั้นรัชกาลที่1โปรดเกล้าพระราชทาน เพื่อเป็นอนุสรณ์แต่สมเด็จพระ บวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าพญาเสือ สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าที่ทรงชนะศึกกับพม่าถึง3ครั้ง ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือศึกใหญ่กับพม่าที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพ สำหรับการสร้างพระกริ่งพระชัยวัฒน์นั้นเนื่องจากประเทศไทยได้ส่งทหารเข้ารบในสงครามอินโดจีนในสมัยนั้น ทางการได้ส่งทหารอาสาเข้ารบเป็นจำนวนมาก วัดวาอารามต่างๆก็ได้สร้างวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายให้กับทหารไว้บูชาติดตัว วัดชนะสงครามโดยพระสุเมธมุนี รับ สังกิจโจเจ้าอาวาสก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อแจกจ่ายเป็นที่ระลึกและกำลังใจแก่ทหารอาสาส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อให้ประชาชนบูชา เพื่อเตรียมรับภัยสงครามที่กำลังลามมายังประเทศไทย ประกอบพิธีกันที่ลานหน้าพระอุโบสถวัดชนะสงคราม และมีหลวงภูมินาถสนิทเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นอกจากนี้หลวงภูมิยังได้บันทึกไว้ว่า เจ้าคุณศรีสนแห่งวัดสุทัศน์ยังได้เป็นประธานพิธี ในพิธีกรรม ในการเททองตลอด และพุทธาภิเษก และหลวงภูมิยังได้นำชนวนวัตถุมงคลจากพิธีที่วัดราชบพิตรและวัดสุทัศน์ผสมอีกจำนวนหนึ่งด้วย ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์หรือพระกริ่งน้อยวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานครปี 2484 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 พระชัยวัฒน์วัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2484 พระชัยวัฒน์ของวัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระชัยวัฒน์สายวัดสุทัศน์โดยตรง โดยท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นประธานพิธีในการเททอง และเป็นผู้กำหนดจัดหาชนวนโลหะมาเททองด้วยตัวท่านเอง ที่สำคัญท่านยังได้นำชนวนของพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์และแผ่นจานโลหะมาร่วมจำนวนมาก และพิธีพุทธาภิเษกก็ดีมากๆ พระกิ่งและพระชัยวัฒน์แหลมฟ้าผ่านี้ดำริจัดสร้างโดยพระอาจารย์เอี่ยมหรือพระครูพิทักษ์ธรรมโสภิต อดีตเจ้าอาวาสวัดแหลมฟ้าผ่า สร้างในปีพ.ศ. 2484 พระชัยวัฒน์วัดแหลมฟ้าผ่าปี 2484 ท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นเจ้าพิธีเททอง และทำพิธีฉลองพระกิ่งและพระชัยวัฒน์พิธีพุทธาภิเษกที่วัดสุทัศน์ สร้างเพื่อให้ออกทำบุญที่วัดแหลมฟ้าผ่า พระชัยวัฒน์รุ่นนี้สร้างจำนวน 1,000 องค์ ส่วนพระชัยวัฒน์นั้นแยกออกเป็น2วรรณะ คือส่วนที่เททองที่วัดแหลมฟ้าผ่าจะออกวรรณะเหลืองอมขาวไม่ขึ้นประกายเงิน ส่วนที่นำมาเททองต่อที่วัดสุทัศน์ จะออกวรรณะเหลืองอมขาว และมีพายเงินคุมที่องค์พระ พระกิ่งและพระชัยวัฒน์ทั้งหมดได้นำมาทำพิธีฉลองที่วัดสุทัศน์ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์วัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ ปี 2484 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมออกวัดหัวงิ้วจังหวัดนครสวรรค์ พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2483 ถ้าเอ่ยถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หรือสมณศักดิ์อย่างเป็นทางการว่า พระครูนิวาสธรรมขันธ์แล้วละก็ บรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า ต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีทั้งในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคม และพระอริยบุคคลผู้มีวัดปฏิปทาที่สมควรยกย่องว่าเป็นพระแท้ ตลอดจนเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นที่พึ่งพาแก่ชาวบ้านได้อย่างแท้จริงทั้งในด้านวัตถุ และด้านจิตใจจนถึงขนาดสรรเสริญคุณท่านให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ด้วยประการฉะนี้บรรดานักนิยมสะสมพระเครื่อง ต่างพยายามสอดแสวงหาวัตถุมงคลของท่านมาสักการะบูชา ด้วยเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าเป็นวัตถุมงคลที่คุ้มครองป้องกันผองภัย ตลอดจนอำนวยแต่สิ่งที่ดีงามมาให้อย่างแท้จริง พระชัยวัฒน์วัดหัวงิ้วกล่าวถึงประวัติการสร้างนั้น พระชัยวัฒน์สร้างขึ้นโดยพระครูนิทัศน์ธรรมเวทีหรือช้อยทิตาโพ วัดหัวงิ้วหรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงพ่อช้อยวัดหัวงิ้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ลูกสำคัญของหลวงพ่อเดิม การสร้างมีขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2483 เพื่อสมนาคุณแก่ผู้ที่มาร่วมผูกพัทธสีมาวัดหัวงิ้ว อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็อาราธนาขอบารมีของหลวงพ่อเดิมมาช่วยปลูกเสกด้วยเหตุนี้ ในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องจึงเรียกพระเครื่องชุดนี้ว่า พระกิ่งพระชัยวัฒน์วัดหัวงิ้ว ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์ หลวงพ่อเดิมออกวัดหัวงิ้วจังหวัดนครสวรรค์ปี 2483 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 พระชัยวัฒน์โบสถ์พราหมณ์กรุงเทพมหานคร พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2482 ในปีพ.ศ. 2482 เทวสถานเสาชิงช้าที่เรารู้จักกันในนามโบสถ์พราหมณ์ ได้ดำริจัดสร้างวัตถุมงคลพระเครื่องในรูปของพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ขึ้นโดยมี พระมหาราชครูพิธีศรีสุทธิคุณสวารังสิพามนกุลและภรรยาได้เป็นประธานจัดสร้าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่สักการะบูชาและเป็นอนุสรณ์แห่งสกุลรังสิพามนกุล ในการนี้ทางคณะผู้สร้างได้เฝ้ากราบทูลสมเด็จพระสังฆราชแพรวสุทัศน์ เพื่อทูลขอทองชนวนเพื่อนำมาผสมเป็นเนื้อโลหะ เพื่อใช้ในการเทหล่อพระเป็นกรณีพิเศษ และในการนี้ทางคณะผู้สร้างได้ทูลขออนุญาตอาราธนานิมนต์พระศรีสัตยามุนีหรือสนและคณะศิษย์เป็นประธานฝ่ายพิธีสงฆ์ด้วย พระกิ่งและพระชัยวัฒน์ที่จัดสร้างนี้ได้รับการออกแบบพิมพ์โดย พระเทพรจนาศิลปฏิมาปกรณ์ช่างหลวงในรัชกาลที่ 6 โดยประกอบพิธีเทภายหลังจากการสร้างพระกิ่งหน้าอินเดีย คือประมาณเดือนธันวาปี 2482 และใช้สถานที่ประกอบพิธีก็คือภายในบริเวณเทวสถานหรือโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า การสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์ดังกล่าวท่านเจ้าคุณศรีสน ได้มาเป็นประธานพิธีพร้อมทั้งนั่งปกบริกรรม ร่วมกับพระคณาจารย์ชื่อดังหลายรูปในสมัยนั้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์โบสถ์พราหมณ์กรุงเทพมหานคร ปี 2482 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 2 พระชัยวัฒน์พิมพ์ตระกูลสิงหเสนี หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานคร พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2482 หากพูดถึงเกจิอาจารย์ที่ทรงวิทยาคมหลายคนมักจะนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ในต่างจังหวัดเป็นหลัก ในเมืองกรุงนั้นมีจำนวนไม่มากนัก และหนึ่งในจำนวนที่ไม่มากนี้ นอกจากหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีก็ยังมีเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ที่ท่านนั้น อยู่ในโซนฝั่งพระนคร จะบอกว่าใจกลางเมืองในยุคนั้นก็ไม่ผิดนั่นก็คือหลวงปู่ทูบหรือพระราชธรรมวิจารณ์แห่งวัดแคนางเลิ้ง ตอนที่หลวงปู่บวชหลวงปู่ทูบได้ใช้เวลาศึกษาอยู่กับหลวงพ่อปานประมาณ1 พรรษาจึงกลับสู่วัดแคนางเลิ้ง และได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสสืบแทนพระครู พุทธบาลที่ขอลาสิกขาบทในปีพ.ศ. 2470 และได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในปีพ.ศ. 2471 ขณะที่ท่านมีอายุได้30 ปีพรรษาที่ 8 นับเป็นพระหนุ่มที่มีพรรษาน้อยที่สุดที่ได้เป็นเจ้าวาดปกครองวัดในเขตพระนครในสมัยนั้น โดยย่านวัดแคนางเลิ้งนั้นเป็นหนึ่งในย่านที่ผู้คนในยุคนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะมีบ้านพักของพระเอกที่ดังที่สุดของยุคนั้นอย่างมิตรชัยบัญชาอยู่ในละแวกนั้นและตัวมิตรเอง ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทูบด้วย พระชัยวัฒน์ของท่านสร้างในปีพ.ศ. 2482 ถึง 2484 ในช่วงสงครามอินโดจีน โดยได้ถอดพิมพ์มาจากพระชัยวัฒน์ตระกูลสิงหเสนีของท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม และไม่ได้แก้ไขพิมพ์ให้คมชัดมากขึ้น เรียกว่าถอดมาแบบไหนก็ไปแบบนั้น พระจึงออกมาไม่คมชัดเท่าที่ควร ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มหายากมากแล้ว ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์พิมพ์ตระกูลสิงหเสนีหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานคร ปี 2482 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 1 พระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร พระชัยวัฒน์รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2482 มีบันทึกถึงสูตรการผสมของพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ว่า ทางวัดสุทัศน์นั้นมีสูตรการผสมโลหะจากตำราสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเชี่ยวชาญในพระเวทและการเล่นแร่แปรธาตุท่านได้แต่งตำราสูตรโลหะสำหรับการหล่อพระขึ้นมา การสร้างพระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงนั้นเกิดขึ้น หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชแพรท่านทรงเห็นว่าทุกคนมีความเหน็ดเหนื่อย และเสียสละจากการหล่อพระกิ่งหน้าอินเดีย ซึ่งเป็นพระกริ่งที่มีจำนวนการสร้างมากที่สุดสำหรับวัดสุทัศน์ในสมัยนั้น ท่านจึงรับสั่งให้เจ้าคุณศรีสน นำทองชนวนที่เหลือจากการสร้างจำนวนมาก มาจัดสร้างพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อประทานเป็นรางวัลแก่กรรมการและผู้ร่วมงาน บันทึกของวัดสุทัศน์ที่กล่าวถึงการหล่อพระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงนั้นว่า เมื่อสมเด็จพระสังฆราชแพรได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระสังฆราช ประมาณ1 ปี โดยในปีพ.ศ. 2482 คณะศิษย์ในสมเด็จพระสังฆราชแพร นำโดยพระชัยปัญญา พระราชอากร และอาจารย์แสวงวัดสระเกศ ได้ทูลขอให้พระองค์เป็นประธานสร้างพระกิ่งและพระชัยวัฒน์ที่วัดสระเกศ แต่พระองค์ท่านได้มาจัดสร้างที่วัดสุทัศน์แทน โดยท่านได้มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณศรีสนเป็นแม่งานในการหล่อครั้งนี้ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับพระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานครปี 2482 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือ 9 อันดับพระชัยวัฒน์พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่ได้รับความนิยมและมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ในชุดที่ 2 แล้วพบกันใหม่ในชุดที่ 3 สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ